กัมพูชาเองเขาก็ยังพยายามที่จะปกป้องไว้หนึ่งในนั้นก็คือพื้นที่เขาพระวิหารที่บอกว่าเขาไปทำฐานอยู่ด้านบนทำให้การทำงานของทหารของเราตอนนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับการปะทะที่ชายแดนเขาพระวิหารภูมะเขือห้วยตามาเรียล่าสุดเนี่ยโอ้ยังดุเดือดนะครับแล้วก็มีตำรวจตระเวนชายแดนได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายด้วยดูภาพฮะ นี่นะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในสวนทุเรียนแถวบ้านโดนอาวทางขึ้นไปช่องตามาเรียที่มีการยิงปะทะกันอย่างหนักเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับเป็นภาพของบ่อน้ำในสวนทุเรียนเห็นไหมเสียงปืนนี่ดังสนั่นทีเดียวจุดนี้อยู่ห่างจากชายแดนแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นการปะทะอย่างที่บอกฮะมีอย่างต่อเนื่องที่หนักสุดก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมากัมพูชาพยายามจะเข้ายึดพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารคือทั้งที่ห้วยตามาเรียและก็ภูมะเขือกองทัพไทยก็ต้องยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่จรวดแล้วก็อาวุธหนักต่างๆไปที่ฐานที่มั่นของกัมพูชา
ค่ะ
บริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวระเชิงเขาพระวิหารแล้วก็พื้นที่โดยรอบนะครับ ขณะที่ทางเพจสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานว่าดาบตำรวจอุดมอ้วยผุยตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ที่อยู่ในแนวปะทะเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ถูกนำตัวลงมาพื้นที่ด้านล่างได้เพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์นำตัวส่งโรงพยาบาลยอดล่าสุดเนี่ยตอนนี้มีตำรวจตระเวนชายแดนได้รับบาดเจ็บจากการปะทะแล้วโอ้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ นายเลยนะครับ
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมคะเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากกำลังของทหารแล้วนะคะก็มีตำรวจตระเวนชายแดนที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่อยู่กับทหารในพื้นที่นะคะ
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็เข้าไปสำรวจพื้นที่หมู่บ้านชายแดนจุดนี้ละค่ะเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านชาวบ้านก็ได้เก็บเศษลูกปืนใหญ่ที่ตกลงมารวมถึงระเบิดแถวๆหมู่บ้านหลายจุดเอามาให้นักข่าวของเราดูนะคะโดยชาวบ้านบอกว่ากัมพูชาเขายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปืนใหญ่เข้ามาอย่างต่อเนื่องกระสุนมาตกใส่บ้านของชาวบ้านที่ฝั่งไทยทำให้อาคารจุดท่องเที่ยวผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารพังถล่มลงมาทั้งหลังบังเกอร์ก็ได้รับความเสียหายครัวทำอาหารก็พังกำลังพลได้รับบาดเจ็บสามนายด้วยนอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนของพลเรือนในพื้นที่ที่ตำบลเสาธงชัยชายแดนไทยกัมพูชาก็ถูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่จนพังเสียหายหลายหลังเช่นเดียวกันส่วนชาวบ้านก็มีการอพยพไปอยู่ที่บ้านญาติแล้วก็ศูนย์ผู้พักพิงชั่วคราวแล้วนะคะขณะนี้ก็ยังมีการใช้ปืนหนักปืนใหญ่ยิงใส่กันอย่างต่อเนื่องระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาซึ่งตอนนี้เหมือนที่บอกละค่ะว่ายังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดยิงแต่อย่างใดค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ